กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ง่ายๆ สั้นๆ เรียกกันกสร
สวัสดีค่ะ ลูกจ้างอยู่ดี นายจ้างอยู่ได้ พบกับสรุปข่าวเด่นประจำสัปดาห์ ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น ระหว่างวันที่ 30 สิงหาคม ถึง 3 กันยายน 2564 วันที่ 30 สิงหาคม 2564 นายพัฒนชาติชุมทอง สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น ร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดขอนแก่น ครั้งที่ 8/2564 ประจำเดือนสิงหาคม 2564 ผ่านระบบซูม ณ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น โดยมีดร.สมศักดิ์ จังตกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นเป็นประธานในการประชุม และในวันเดียวกัน นางณนรีแก้ววังปา นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ ร่วมเป็นวิทยากรอบรมในหัวข้อ บทบาทหน้าที่ของคณะกรรมการสวัสดิการในสถานประกอบกิจการ แก่คณะกรรมการสวัสดิการของบริษัทไดซินจำกัด ผ่านระบบซูมมิทติ้ง วันที่ 31 สิงหาคม 2564 รองศาสตราจารย์ ดร.พรพันธ์ สกุลคู หัวหน้าสาขาวิชา อนามัยสิ่งแวดล้อม อาชีวอนามัยและความปลอดภัย และคณะรวม 6 คน เข้าพบนายพัฒนชาติชุมทอง สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น เพื่อยื่นหนังสือขอคัดค้านการออกกฎกระทรวง การจัดให้มีเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงาน บุคลากรหน่วยงาน หรือคณะบุคคล เพื่อดำเนินการด้านความปลอดภัยในสถานประกอบกิจการ ณ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น วันที่ 1 กันยายน 2564 สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น ร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดขอนแก่น สำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ 7 ขอนแก่น ตรวจติดตามและเฝ้าระวังสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ของสถานประกอบกิจการประเภทศูนย์กระจายสินค้าจำนวน 1 แห่ง ลูกจ้างที่เกี่ยวข้องจำนวน 386 คน ผลการตรวจ ATK พบลูกจ้างผลเป็นบวกจำนวน 54 คน เบื้องต้นลูกจ้างจำนวนดังกล่าวได้เข้าสู่กระบวนการรักษาณโรงพยาบาลขอนแก่น ทั้งนี้พนักงานตรวจแรงงานได้แนะนำให้สถานประกอบกิจการดำเนินตามมาตรการ Bubble and Seal และจะได้ติดตามและเฝ้าระวังสถานการณ์ต่อไป ดำเนินการให้คำปรึกษานายจ้าง ลูกจ้าง ทำงาน ประเภทกิจการขนส่งสินค้า จำหน่ายสินค้าทั่วไป รับเหมาก่อสร้าง และอื่นๆ เกี่ยวกับเรื่องสิทธิหน้าที่ตามกฎหมายว่าด้วยการคุ้มครองแรงงานและความปลอดภัยในการทำงาน ดำเนินการรับคำร้องลูกจ้างเกี่ยวกับเรื่องค่าจ้าง ค่าจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้า จำนวน 3 ราย ลูกจ้างรวม 3 คน เป็นเงินกว่า 111,000 บาท ดำเนินการช่วยเหลือลูกจ้างให้ได้รับเงินค่าจ้างจำนวน 5 ราย ลูกจ้างรวม 7 คน เป็นเงินกว่า 50,000 บาท สำหรับท่านใดที่มีปัญหาด้านแรงงาน ท่านสามารถเข้ามาติดต่อได้ที่สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น ถนนศูนย์ราชการ ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น โทรศัพท์หมายเลข 043-236-277 043-236-737 ท่านสามารถติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage หรือ YouTube Channel สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น กสร.คุ้มครองสิทธิ์ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ